วันนี้มาทำกะเพรากันนะคะ เป็นผัดกะเพราอกไก่ค่ะ ตอนแรกเราก็กะว่าจะใช้พริกแห้งนะ แต่แบบหยิบได้พริกสดมาก็หั่นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตำพริกกันนะคะ พริกกับกระเทียมค่ะ ปริมาณก็ตามใจชอบเลยนะคะ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยเครื่องเยอะนะคะ ใส่เลยค่ะ อันนี้นะคะหอมหัวใหญ่เราเหลือนะคะ เราก็เลยมาหั่นด้วย จริงๆกะเพราที่แท้ทรูมันเป็นยังไงเนาะ บางคนบอกไม่ต้องใส่ถั่วฝักยาว ไม่ใส่หอม ไม่ใส่ข้าวโพดอ่อนนะคะ แต่ว่าสำหรับเราก็คือแบบไหนก็ได้นะคะ ที่เราชอบนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เราใช้เนื้ออกไก่นะคะ จริงๆจะเรียกว่าเมนูเคลียร์ของก็ได้นะว่า เอ้ย ของในตู้เย็นมีอะไร เอามาทำอะไรกินได้บ้างนะคะ ถ้าเป็นเนื้อไก่ เป็นสับก็อร่อยอยู่นะคะ ทำเป็นกะเพราไก่สับ หรือถ้าใครชอบหั่นชิ้นก็ตามนี้เลยค่ะ เราจะผัดใช้น้ำมันไม่เยอะนะคะ แล้วก็เติมน้ำล้างครกลงไปค่ะ ผัดไก่จะต้องระวังให้เนื้อเขาสุกนะคะ ไม่นั้นจะค่อนข้างเหม็นคาว แล้วก็จะทำให้รสชาติกะเพราเสียรสชาติได้นะคะ จะเห็นว่าน้ำอาจจะค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนผัดแห้งก็ได้ แต่คืออันดับแรกคือให้เนื้อไก่สุกก่อน แล้วก็ให้น้ำค่อยๆระเหยแห้งไปนะคะ นี่ค่ะ ช่วงปรุงรสนะคะ เราก็ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปเลย คือกะเพราของเราจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ดังนั้นหอมหัวใหญ่เนี่ยมันจะเพิ่มความหวานได้นะคะ เราก็ไม่ทานหวานอยู่แล้ว อันนี้คือลืมการใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็ปรุงแค่น้ำมันหอยกับซอสฝาเขียวเท่านั้น กะว่าจะใส่น้ำปลาแต่ว่าลืม รสชาติออกมาคือแบบก็เข้มข้นนะ เข้มข้นน้ำมันหอย แต่เนื้อไก่เนี่ยนะคะ ถ้าเราใส่กับน้ำมันหอยเนี่ยเขาจะเข้ากันมากๆเลย แล้วก็ใส่ใบกะเพราเยอะๆลงไปเลยค่ะ ช่วงนี้ผัดใช้ไฟแรงแล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ ตักใส่จานได้เลยค่ะ หอมค่ะ อันนี้กลิ่นกำลังหอมเลยนะคะ พร้อมกินค่ะ